สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่สุวินทวงศ์ 46 สาขาที่ 3 ค่ะพี่ๆขานะคะติดหน้าถนนใหญ่เลย วันนี้จะมาอัปเดตสต็อกนะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะสำหรับ Yaris Ativ ปีใหม่เท่านั้นเลยค่ะพี่ๆขาโฉม new แล้วเรียบร้อยนะคะมีมาให้ดูกันทั้งหมดนี่ 5 คันกันเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่ๆมาเดี๋ยวพามาไล่เรียงกันเลยค่ะนะคะว่าจะมีรุ่นไหนคันไหนบ้างนะคะถูกใจพี่ๆไหมนะคะบอกเลยว่ามีทุกรุ่นนะคะแล้วก็ทุกโฉมเลยต้องบอกอย่างนี้นะคะตั้งแต่ตัว Sport Smart นะคะพี่ๆขา premium luxury นะคะมีมาให้ครบคันเลยค่ะนะคะตอนนี้มีกันทั้งหมดนะคะ6 คันนะคะใครหาสเปคไหนอยู่นะคะรีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ บอกเลยว่าสวยทุกรุ่น สวยทุกคันนะคะสำหรับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะสำหรับคันสีขาวคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris 1.2 นะคะเป็นตัว Smart นะบอกเลยว่าคันนี้ราคา 499,000 มากับเลขไมล์แค่ 20,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะนะคะสวยงามครบคันค่ะ สีขาวนะคะเดิมแท้โรงงานทุกจุดเลยค่ะนะคะสวยครบรอบคันเลยนะ คันนี้เบาะหนังแล้วเรียบร้อยค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะ two-tone ด้วยนะคะหน้าจอด้านกลางมีมาให้เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะสวยงามแบบครบเลยสีขาวสวยๆเลยค่ะ คันนี้ราคา 499,000 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆใครชอบถูกใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดคันนี้เข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่คันที่ 2 ค่ะ สีเทานะคะสำหรับคันนี้สีเทาสวยๆเลยค่ะพี่ๆขานะคะเป็น Toyota Yaris นะคะเป็นตัว Smart เหมือนกันนะคะ สีเทาสวยๆบอกเลยสเปคนี้ หากันอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับสเปคนี้นะคะพี่ๆขาสีเทาสวยๆมาพร้อมกับทะเบียนตามนี้เลยนะคะคันนี้เดี๋ยวขอดูนะเดี๋ยวเรามาดูนะ สีเทานะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเนี่ยเป็นตัว Smart ปี 2024 มากับเลขไมล์ 5,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ราคา 529,000 บาทนะพี่ๆขานะหายไปจากป้ายแดงเนี่ยนะหลักแสนเลยทีเดียวนะไม่ต้องใช้เงินดาวค่ะ ฟรีดาวได้เลยค่ะพี่ๆนะคะสวยทุกคันทุกรุ่นเลยนะออปชั่นคันนี้ก็จัดให้เต็มอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะพวงมาลัย multifunction นะคะออปชั่นได้เหมือนกันเลยนะเบาะหนัง two-tone นะคะแล้วก็หน้าจอ touchscreen นะคะเกียร์ออโต้แอร์ออโต้มีมาให้นะคะสวยงามครบคัน มากันที่คันที่ 3 สีแดงสวยๆ คันนี้เลยค่ะเนี่ยสำหรับคันนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 นะคะเป็นตัวพรีเมียมเนี่ย premium luxury เบาะแดงนั่นเองเนี่ยที่ใครๆหลายคนตามหาเนี่ยสำหรับเบาะแดงคันนี้นะคะออปชันเนี่ยจัดมาให้ล้นๆเลย กล้อง 360 องศานะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ 2 จุดด้านหลัง 4 จุดนะคะจัดมาให้เต็มแล้วเรียบร้อยนะคะพวงมาลัย multifunction เบาะหนังหน้าจอ touchscreen ambient light มีมาให้ครบคันค่ะเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะคันนี้สวยๆเลยใครชอบถูกใจ luxury เบาะแดงนะคะจัดไปได้เลยราคา 549,000 บาทเท่านั้นเองค่ะเนี่ยสำหรับคันนี้สีแดงสวยๆเลย นะคะเดี๋ยวมาต่อกันที่อีกหนึ่งคัน นะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Smart เหมือนกันค่ะพี่ๆขานะคะสำหรับคันนี้นะคันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2 สำหรับคันนี้นะ เลขไมล์ใช้งานก็น้อยมากๆเลยนะคะคันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะขออนุญาตพี่ๆนะอ้าวคันนี้เป็นตัว Smart นะคะปี 24 เลขไมล์ 4,000 ราคา 529,000 บาทเท่านั้นค่ะเป็นตัวรองท็อปนะคะออปชันเนี่ยนะคะก็มีจัดมาให้เต็มเหมือน 2 คันเมื่อสักครู่นะพี่ๆขาเลขไมล์ 4,000 เท่านั้นเองราคา 529,000 บาทเหมือนรถ test drive เลยพี่จ๋าเนี่ยค่ะสวยงามแบบรอบคันสีขาวสวยๆเลยอ่ะมาต่อกันที่สีดำ ใครที่หาสเปคนี้สีดำอยู่เนี่ยมาจัดได้เลยเนี่ยคันนี้เป็น Toyota Yaris เนี่ยค่ะ 1.2 เนี่ยเดี๋ยวขอดูสักครู่เนี่ยคันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2 Smart นะคะปี 2023 เลขไมล์ 38,000 ราคา 499,000 บาทได้สีดำนะคะหล่อๆเลยนะสีดำในกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่ขาแต่รับประกันได้เลยว่าตัวจริงเนี่ยถูกใจแน่นอนนะคะสวยงามแบบรอบคันเลยค่ะ 1.2 Smart เหมือนกัน นะคะกล้องนะบอกเลยว่าทุกรุ่นเนี่ยได้กล้อง 360 องศาแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะครบคันแน่นอนนะคะใครชอบถูกใจ 499,000 บาทเท่านั้นเองค่ะเนี่ยมากันที่อีกหนึ่งคันสีเทา คันนี้สีเทาดำค่ะนะคะเป็น Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะคันนี้นะเป็นตัวสปอร์ตค่ะพี่ๆขานะคะปี 2023 นะคันนี้ราคา 499,000 บาทเช่นกันนะคะสีเทาดำปี 23 เลขไมล์ 45,000 ราคาเลขไมล์ 45,000 ราคา 469,000 บาทเป็นตัวสปอร์ตนะคะ 469,000 บาทเท่านั้นนะสปอร์ตจะได้เป็นเบาะผ้านะคะพี่ๆขา นะส่วนตัวสปอร์ตจะเป็นเบาะผ้า Smart เนี่ยเป็นเบาะผสม นะคะพรีเมียมนะคะเป็นเบาะผสมเหมือนกันส่วน premium luxury เบาะหนังสีแดงนะคะสวยๆเลยเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้าง ใครชอบถูกใจโฉมไหนนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและเข้ามาดูรถตัวจริงพร้อมทดลองขับได้เลยนะและมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษต่างๆอีกมากมายค่ะพี่ๆ นะใครชอบถูกใจออปชั่นแบบไหนนะคะสามารถเข้ามาเลือกดูรถก่อนได้เลยนะคะเปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะนะคะสวยมากๆ ใครหาสเปคนี้อยู่นะคะรีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะก่อนที่จะติดจองก่อนนะคะ อ่ะมานะคะใครหาราคาไหนอยู่นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 0863440045 นะใครซื้อจากไลฟ์นี้นะคะเดี๋ยวแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย1ปีไปเลยนะคะซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เซลแอนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ